สวัสดีครับ ผมป๊อปจากช่อง PopGame นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ห้า Asset แจกฟรีประจำเดือนธันวาคมนี้ ที่ทาง Unreal Engine แจกฟรีอยู่นะครับ Asset จะน่าสนใจขนาดไหน ไปดูกันครับ Asset แจกฟรีประจำเดือนธันวาคมเริ่มด้วย หนึ่ง Stylized Dynamic Nature เป็น Asset จำลองสภาพแวดล้อมป่าไม้และภูเขาแบบต่างๆ ในภาพ Stylized Low Poly มีต้นไม้มาให้ สิบแปด แบบ ก้อนหิน สิบหก แบบ หญ้า แม่น้ำ และก้อนเมฆ รวม mesh ทั้งหมดจำนวน หกสิบเอ็ด ชิ้น มีเอฟเฟกต์และ Particle เส้นลม และสามารถตั้งค่าพารามิเตอร์ลมเพื่อปรับทิศทางการเคลื่อนไหวของต้นไม้และใบหญ้าได้ มี Texture ความละเอียดระดับ สอง เค และมี Material รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง ชิ้น มี Post Process Material ที่ชื่อว่า Kuwahara Filter ใช้สำหรับแต่งภาพทั้งหมดให้เป็นภาพวาดระบายสี ก็เป็น Asset ที่น่ารักและสวยงามในภาพ Stylized ที่สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลาย สามารถใช้งานได้ใน Unreal Engine Version สี่จุดสองห้า ถึง ห้าจุดหนึ่ง สอง PLATFORMER Stylized Cube World Volume หนึ่ง เป็น Asset สำหรับสร้างเกมแนว PLATFORMER โดยเฉพาะในงานภาพ Stylized ที่ให้ผู้ใช้สามารถออกแบบและแก้ไขด่านต่างๆได้โดยง่าย มี Mesh ทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง ชิ้น ที่มีทั้ง Mesh ประกอบฉาก สิ่งกีดขวาง ของเพิ่มพลัง หีบสมบัติ ก้อนเมฆ หมอก และอื่นๆอีกมากมาย มีแผนที่ให้ทดสอบจำนวน หก แผนที่ มี Materials ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ชิ้น มี Texture ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สอง เค จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชิ้น ก็เป็น Asset ที่เรียบง่ายแต่สวยงาม เป็นเครื่องมือสำหรับสร้างเกม PLATFORMER โดยเฉพาะ หรือจะนำไปใช้กับเกมสไตล์อื่นก็ยังได้ครับ สามารถใช้งานได้ใน Unreal Engine Version สี่จุดสองสอง ถึง ห้าจุดหนึ่ง สาม Stylized Truck Pack เป็น Asset โมเดลรถบรรทุกแบบต่างๆ ในงานภาพ Stylized จุดเด่นของ Asset นี้คือสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ได้ มีสัญญาณไฟ สามารถเปิดปิดไฟหน้ารถได้ สามารถปรับเปลี่ยนมุมมองเป็นบุคคลที่หนึ่งหรือสามได้ มีแอนิเมชันหักพวงมาลัย และการเปิดปิดประตูรถ พร้อมทั้งแสดงความเร็วและเกียร์รถได้ และมีป้ายสัญญาณเตือนแบบต่างๆมาให้ถึง ห้า แบบ มี Material รวมทั้งหมด ยี่สิบเก้า ชิ้น มี Texture ความละเอียดตั้งแต่ หนึ่ง เค ไปจนถึง สี่ เค รวม สามสิบสี่ ชิ้น เป็น Asset รถบรรทุก Stylized ที่น่ารักอีกชิ้น เหมาะสำหรับเกมแนวจำลองการขับรถ การแข่งรถ หรือนำไปเป็น prop ประกอบฉากอื่นๆก็ยังได้ สามารถใช้งานได้ใน Unreal Engine Version สี่จุดสองหก ถึง ห้าจุดหนึ่ง ตัว Asset นี้ต้องเปิดใช้งาน Plugin ตามแต่ละเวอร์ชันด้วยนะครับ ถึงจะเปิดใช้งานบางฟีเจอร์ได้ สี่ Hospitality Pack เป็น Asset จำลองสภาพแวดล้อมร้านอาหารที่สมจริง มีทั้งเคาน์เตอร์ร้าน ห้องครัว ห้องรับประทานอาหาร ห้องน้ำ และพื้นที่หลังร้าน มีอุปกรณ์และของตกแต่งมากมาย รวม สามร้อยยี่สิบเอ็ด ชิ้น มี Materials ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า ชิ้น มี Texture ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สี่ เค รวม สองร้อยหกสิบสอง ชิ้น เป็น Asset ร้านอาหารที่ให้มาครบครัน เหมาะกับเกมแนว Simulator เกมสยองขวัญ หรือ prop ประกอบฉากต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ สามารถใช้งานได้ใน Unreal Engine เวอร์ชัน สี่จุดสองหก ถึง ห้าจุดหนึ่ง สุดท้าย ห้า Modular Gothic Temple เป็น Asset จำลองสภาพแวดล้อมวิหารแบบกอธิก หรือสถาปัตยกรรมปลายแหลมในยุคกลาง บนพื้นผิวหิมะที่ดูสมจริง มี mesh ประกอบฉากรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ชิ้น มี Material รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ชิ้น และมี Texture ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สี่ เค รวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ชิ้น เป็น Asset สถาปัตย์โบราณในยุคกลาง เหมาะกับเกมที่ต้องการความย้อนยุค สามารถใช้งานได้ใน Unreal Engine เวอร์ชัน สี่จุดสองหก ถึง ห้าจุดหนึ่ง ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการรีวิว ห้า Asset แจกฟรีประจำเดือนธันวาคมนี้ เพื่อนๆสามารถกดรับ Asset ฟรีได้ทาง Epic Games ในหมวด Marketplace หรือกดที่ลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับ Asset เดือนนี้ก็ค่อนข้างเป็นงานด้าน Stylized น่ารักน่ารัก และฉากจำลองสภาพแวดล้อมนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียไปใช้สร้างสรรค์ผลงานกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และใครที่ต้องการติดตามข่าวสารหรือการสร้างเกมบน Unreal Engine ก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนรอไว้ได้เลย ช่วงนี้ผมมีโปรเจกต์ทำเกมอยู่นะครับ ฝากรอติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกคนที่รับชม และขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ